สวัสดีค่ะ แพรนะคะ รักศักดิ์สกิจใจ อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ สาขาภาพยนตร์ชั้นปีที่ สาม ค่ะ แพรเป็นคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย เกี่ยวกับสิ่งที่แพรตั้งใจทำจริงทางด้านการแคสนักแสดง การเป็นการสมัครเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งแพรพยายามมากๆ แต่แพรก็ไม่เคยหยุดที่จะต่อสู้กับความฝันของแพรเลย และที่แพรมาวันนี้ก็เพราะว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งของแพรคือการได้เป็นนางงาม แพรอยากจะมาแสดงศักยภาพให้พวกพี่ได้เห็นว่า แพรอยากทำจริงๆ แพรตั้งใจจริงๆ ทุกวันนี้แพรกลับไป อย่างวันนี้ที่แพรเตรียมตัวมา แพรได้ไปซื้อแบบซื้อชุดเพื่อที่จะมา
อีกหนึ่งคนดื้อนะครับ นี่นะ แก๊งพีม กระเทยรังสิตคนนี้ชื่อแพรนะ แพรมิสทีนทรานส์เพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า ชื่อจริงเนี่ย นายรักศักดิ์นะเป็นผู้ชายใช่ไหมมิสทรานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนดื้อนะ ที่อยู่ในแก๊งของกระเทยพีมเนี่ย ล่าสุดก็โดนปลดออกจากกองประกวดนะหรือว่าเป็นคนที่สวยนะ
ไปอยู่แก๊งที่นิสัยไม่ดีอันธพาลนะฮะ
สวยเหมือนผู้หญิงเลย
ก็เลยจะต้องโดน
แล้วก็
พี่กันจอมพลังเนี่ยไปจัดการนะ
เมื่อวานก็บอกสื่ออย่ามาวุ่นวายกับเขาเขาไม่เกี่ยวนะเขาแค่อยู่ในเหตุการณ์เฉยๆแม่ดื้อครับคบเพื่อนเนี่ย นะดูไว้เลย เด็กๆวัยรุ่นเนี่ย คบเพื่อนเนี่ยไปอยู่กับแก๊งที่มันสร้างความวุ่นวายเนี่ยเราก็ซวยไปด้วยครับบางทีเนี่ยมันไปทำแล้วเรา ไปกับมันเนี่ย เราก็เอี่ยวไปด้วย เนี่ยแพรเนี่ยน้องแพรมิสทีนทรานส์เพชรบุรีเนี่ย ก็ต้องโดนปลดไปด้วยนะครับเสียอนาคตเสีย ชื่อเสียงพ่อแม่ก็ร้องห่มร้องไห้โอ้ทำไมลูกเนี่ยไปคบคนไม่ดีคนพาลนะฮะ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe